ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันเช่นเดิมนะคะ กับแม่ค้าคนเดิมค่ะ คนเดิมและคนเดียวด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เย็นวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อัปเดตหน้าร้านสำหรับรถที่พร้อมจำหน่ายค่ะ ค่ะ ร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะคะ จำหน่ายเงินสดอย่างเดียวกับรับลูกค้าที่ทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกสมาทำเรื่องประเมินมาแล้วนะคะ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะคะ ของเราจำหน่ายเงินสดอย่างเดียวค่ะ คันแรกค่ะเป็นคูโบต้า ตัว เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง สวยๆ รถคัดเกรดมาให้เลยนะคะ ตัวนี้ปี หกสี่ ตัวรถหน้ากาก ผานดันดินค่ะ เดี๋ยวนะ เสียงรถดังมาก ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ คันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ แปดสิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ สวยเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคัน น็อตเนิตไม่เคยขยับเลยนะคะ เขามาแค่ตัวรถใบดัน ทางเราก็เลยไปหาผานมาได้เป็นมือสองโรงกลึงมานะคะ แต่ว่ามันสวยใบเขาก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ตัวนี้ อันนี้นำเสนอเฉพาะตัวรถเนาะ ท้ายสวยๆเลยค่ะ ท้ายสวยๆเลยค่ะ น็อตเนิตค่ะ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับมาร์กอยู่ครบหมดนะคะ ยางแตะลงพื้นแค่ แปดสิบห้า ชั่วโมงเองค่ะ ตัวนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ถัดมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มรถตัว L แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพ่วนตราช้าง ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ นะคะ แต่ว่าแปลงมาเป็นห้าใบนะคะ ใส่ป้องใหญ่ๆมาให้นะคะ ท้ายสวยๆเลยค่ะ ท้ายสวยๆมาร์กอยู่ครบหมดเลยนะคะ พวกนี้สีสันตามเดิมยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ มีเก็บสี บังโคลน ค่ะ แล้วก็ใต้เบาะนะคะที่เก็บสี แผ่นพื้นสีเดิม แผ่นพื้นสีเดิมนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสอง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ พวกนี้หัวกระโปรง ฝาครอบ พวกนี้สีเดิมหมดนะคะ ภายในห้องเครื่องก็สีเดิมค่ะ มีเก็บบังโคลนแล้วก็เก็บชุดคานล่างนะคะ รถไม่ได้เป็นรถลงน้ำมานะ เป็นรถไล่มาค่ะ แต่ว่ามันก็มีสี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ค่อยสวยเนาะ ก็เลยต้องเก็บเป็นบางส่วนให้ดูนะคะ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จะมีฟรียางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้พอดียังไม่ทันได้เปลี่ยนให้เนาะ มีฟรียางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังตามเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ปี หกศูนย์ ตัวรถหน้ากาก ผานดันดินค่ะ แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ห้า ใบของตราเพชรให้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เก็บบอดี้ภายนอกทั้งหมดเลยนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที คันนี้ก็ปี หกสอง นะคะ คันนี้ก็ปี หกสอง เป็นท่อสแตนเลสแบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานบุกเบิก อ่า ตราช้างตรงตามรุ่นเขานะคะ ดี พี สองสองสี่ เอฟ ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ท้ายก็สวยๆค่ะ บั้นท้ายต่างๆนะคะ เก็บสีสันสวยเดิมไว้ให้ดู กระทะคู่หน้าคู่หลังเก็บทำสีบังโคลน เปลือกบอดี้ด้านบนเก็บทำสีหมดนะคะ เว้นห้องเครื่องต่างๆค่ะ อยู่เป็นสีเดิม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวคันนี้ชั่วโมงอยู่ที่ สองพัน กว่าๆ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็จะมีฟรียางหน้าใหม่หนึ่งคู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนค่ะ ทีนี้ข้ามมาเป็นตัว เอส พี แล้วนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกหก ค่ะ ตัวนี้ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานพวนใหม่ตราเพชรใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว ห้า ใบค่ะ ยางหน้ายางหลัง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี หกหก นะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีกคันหนึ่งนะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ผานพวนตราช้างนะคะยางหน้าใหม่ยางหลังตามเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้ปีหกสี่ สี่แสนสี่ เดี๋ยวนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ห้าสิบ เอส พี สี่สิบ เอส พี ค่ะ สี่สิบ เอส พี ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ สวยเดิมทั้งคันตรงตามรุ่นตามสเปคเลยนะคะ ตัวนี้พวกนี้น็อตไม่เคยขยับค่ะ เก้าร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ถัดมาค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เก็บสีสันภายนอกทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าภายในห้องเครื่อง อ่า ไม่ได้ทำค่ะ เก็บสวยๆไว้ให้นะคะ อ่า ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตรงตามรุ่นอีกคันหนึ่งค่ะ เก็บสีภายนอกนะคะ ปีหกสาม สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังตามเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่สิบ เอส พี เป็นรถตักนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปีหกหก สองร้อย ชั่วโมง เปลี่ยนรุ่นมาเป็น สามสิบหก แรงตัว ดี ที นะคะ เสากลมเป็นตัว ดี ที ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนนะคะ ยางหน้ายางหลัง เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บสีสันเพื่อความสวยงาม ระบบเครื่องเกียร์ปกติดีสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันเป็นตัว เอส พี แท้อีกคันหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นแบบคันโค้งค่ะ หน้าหลังยางใหม่สี่เส้นจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามหก ดี ที เสากลมอีกคันหนึ่งนะคะ ราคาเดียวกัน สเปคเดียวกัน กับคันแรกเลยนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยางหน้าหลังเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ จอดข้างกันนี้เหมือนกันเลยนะคะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ เดี๋ยวจะฟรียางหน้าให้ไปเลยเนาะ ขายถูกไม่พอยางหลังเราใส่ให้ใหม่ก็ เก้าสองสิบแปด คู่ละหมื่นแปดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟรียางหน้าให้ใหม่เลย เป็นยางใหม่สี่เส้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยค่ะ ยันมาตัว อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนคันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นนะคะ มีรีวิวเป็นคลิปของตัวยันมาเมื่อ สองสาม วันก่อนอยู่นะคะ ตัวนี้ ที่จัดโปรเฉพาะตัวยันมาเนาะลดคันละ สองหมื่น บาทค่ะ เฉพาะตัวยันมาค่ะ ตัวนี้ สามสิบเก้า แรงปี หกสอง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สีเส้นรถสีสันไปตามเดิมนะคะ ขาย ตามสภาพนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ บอดี้สวย ค่ะ ลดพิเศษให้เฉพาะเดือนมิถุนายน เฉพาะกลุ่มของยันมาเหลือสองคันตอนนี้ลดให้ สองหมื่น บาท คันนี้ก็จะเหลือเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้ยันมาตัวใหม่ไปนะคะ ปีหกสอง อี เอฟ สามเก้าสาม ที ที่ตัว ป้ายตัวไอเนี้ยเขาเป็นตัว เขาเรียกอะไรเป็นตัวโครเมียมนะคะ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวเก่า เออ ไม่ใช่ตัวเก่า มันจะมีตัวเก่าตัวใหม่เนาะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด แรงไปแล้วนะคะ ไปส่งลูกค้าเมื่อวานเช้านี่เองนะคะ ก็จัดโปรจาก สองเก้าเก้า ลด สองหมื่น บาท เหลือ สองเจ็ดเก้า ก็ไปส่งลูกค้าที่อำเภอประจักษ์แล้วนะคะ คันหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคันนะคะ ที่จัดโปรลดให้ สองหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้เป็นตัว วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ปีหกห้านะคะ ปีหกห้า ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางหน้าใส่ให้ใหม่ยางหลังตามเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ระบบแห้งๆเลยนะคะ พอดี อ่า ตัวนี้เปิดดูไอ้นั่นให้ลูกค้านะคะ มันเป็นเฟืองปั่นน้ำมันตัวตัวระบาย ตัวระบายไอ้นั่นเนาะ มันเป็นเฟืองปั่นน้ำมันค่ะ มันก็จะเป็นน้ำมันกระเด็นออกมานะคะ พอดียังไม่ทันได้เอาไป ไปเช็ดไว้นะคะ มันมีลูกค้าวิดีโอคอลจาก อ่า อยู่ที่พะเยาหรือเปล่าที่โทรมาตอนเที่ยงเนาะ แถวแถวแพร่แถวแถวพะเยานะคะ ที่โทรเข้ามาค่ะ ตัวนี้ก็เหลือสองแสนไม่ใช่สองแสนเหลือสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ได้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ปีหกห้า ไปใช้สวยๆเลยนะคะ ขายตามสภาพค่ะ แต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ตัวนี้ค่ะ ห้าศูนย์ตกท้ายอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ห้าศูนย์ตกท้ายอีกคันหนึ่งค่ะ ตัวนี้น่าจะปีหก ปีหกสองนะคะ ตัวรถผานดันดิน แล้วเข้ามากับผานกระทู้นะคะ ตัวนี้ รถสวยๆเลยค่ะ รถไล่มาแท้ๆสวยๆเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้ ยางหลังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ พวกนี้สีเดิมนะ ค่ะ ด้านท้ายค่ะ ตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อ มันเหลือ B B สองหนึ่งสี่ศูนย์ S คันหนึ่งค่ะ ตัวเปล่า ปีหกห้านะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กลุ่มรถที่พร้อมจำหน่ายก็มีประมาณนี้นะคะ ที่พร้อมจำหน่ายจริงๆเลย นอกนั้นมันก็จะเหลือเป็นเก็บสภาพ พวกจอห์นเดียก็มีนะคะ จอห์นเดีย พวกฟอร์ดก็มีนะคะ เดี๋ยวพวกฟอร์ด พวกจอห์นเดีย เดี๋ยวโทรถามแฟนอีกทีนึงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ จะติดเบอร์แฟนโดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวหาสติกเกอร์ให้ก่อนค่ะ เราใช้กันสองเบอร์นะคะ ที่ร้านของเรา ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หกหกเก้า อันนี้จะติดต่อเราได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อแฟนโดยตรงปัญหาเรื่องรถ สุขภาพรถต่างๆค่ะ อาหลงอะไรหรืออะไรยังไงนะคะ โทรหาแฟนได้เพราะกลุ่มรถฟอร์ด จอห์นเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ แต่หากจะซื้อขายรถพวกกลุ่มโคโบต้า ตัวยันมาค่ะ อลงอะไหล่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆก็โทรหาเราโดยตรงเลยนะคะ ใช้กันสองเบอร์นี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนบางทีโทรมาหาเราอยากจะปรึกษาเรื่องรถ รถมันอาการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เอ่อ ต้องแก้อะไรยังไงบางทีคือเราขายเป็นอย่างเดียว คือเราแก้ปัญหาไม่เป็น เอาพูดง่ายๆ เราก็จะให้โทรไปหาแฟนอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ กับบางทีก็ให้แฟนโทรกลับหาลูกค้าอีกทีเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะแยกแผนกกันนิดนึงค่ะ ก็คือขายช่วยกันทั้งทั้งแฟนแล้วก็เรานะคะ ขายกันอยู่สองคนนะคะ แล้วก็มีทีมงานเฝ้าร้านให้ ทีมงานอยู่หน้าร้านให้เวลาที่ไม่อยู่เนาะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ลืมบอกโปรโมชั่นของคูโบต้าเนาะ รถไถคูโบต้าทุกคัน ลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าสำหรับลูกค้าที่แจ้งทางเราว่าเห็นมาจากช่อง YouTube ติดตามคลิป YouTube หรืออะไรก็ได้ที่เห็นมาจากคลิป YouTube ของเราเนาะ แม่ค้าลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ มีโปรโมชั่นจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ด้วยนะคะ แต่เฉพาะยันมาที่ว่างอยู่สองคันแม่ค้าลดให้คันละ สองหมื่น บาทค่ะ ขายตามสภาพนะคะ แต่ว่าส่วนของกลุ่มคูโบต้าเขาก็จะมีเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านเล็กๆของอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ